คุณต้องบอกแล้วผมบอกเอ้ย เงินเนี่ย คุณรักษาอวัยวะนะ อวัยวะอ่า รักษาชีวิตแต่สุดท้ายนะถ้าคุณ ศรัทธาอย่างนี้นะ คุณต้องยอมเสียชีวิตเพื่อธรรมะ มันถึงได้อานิสงส์นะและอานิสงส์มันจะจากผมต้องบอกคุณแล้ว มันลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วทีนี้พอเราผัสสะปั๊บเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังกำลังทำวิทยานิพนธ์ไง เรื่องอะไรเรื่องผัสสะ พอผมพูดหรือผมเห็นปั๊บเนี่ยมันกระทบอะไร สิบห้าวันหรือสามสิบวันเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆแล้วผมจะไม่ได้จับผิดคนอื่นนะผมจับผิดคุณธรรมที่ผมได้อยู่ ลูกพระพุทธเจ้าทุกองค์ใช้ว่าความเพลินเนี่ยเขาเรียก นันทิคือความเพลิดเพลิน มองนันทิเนี่ยไปในอกุศลทั้งหมดเลยแล้วถ้าผมย้อนกลับอ่ะแล้วถ้าผมมีนันทิเพลินกับธรรมอ่ะผมผิดตรงไหนโอ้โหผมทุกวันเนี่ยที่ผมสุดยอดทุกวันเนี่ยเพราะนันทิธรรมะนี่แหละ ผมไม่เคยห่างจากธรรมะเลยทุกวันนี้ที่ตะกี้ท่านถามมันเข้าหมดทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้ไปวัดเท่าไหร่นะส่วนมากมีเวลาผมไปโรงพยาบาล ไปเห็นของจริงฮะ เช้ามาผมต้องตื่นแต่เช้าหกเมื่อคืนก็นั่งสมาธิดึก เช้าต้องมานั่งอีกรอบเอาต้องรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวไปสายคือเราไปโรงพยาบาลด้วยแหละ เงินน่ะมีไม่มีโรงพยาบาลดีๆก็มีไม่เอา กินดีๆผมก็อยากจะกินเหมือนกับท่านแหละผมไม่กินกินเดี๋ยวมันก็อิ่มเดี๋ยวมันก็ถ่าย ผมเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ย อะไรก็ได้แล้วไว้ทำบุญไปสร้างมันมีไปโรงพยาบาลผมไม่เห็นทุกข์จ้ะเห็นทุกข์เท่านั้นที่เห็นธรรมไงโลอ่ะ อ่า จำไม่ได้แหละโสมังปฏิติอืมนะเห็นธรรมเนี่ยแหละคือเห็นทุกข์ท่านจะเห็นธรรมโยธรรมังปฏิติโสมังปฏิติสัญญานิจาเลยไหมพอพูดกับปั๊บเห็นเราเห็นธรรมถึงจะเห็นตถาคตทีนี้ไอ้การที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เห็นธรรมถึงจะเห็นตถาคตนี่ผมพิจารณาเฮ้ยแล้วอะไรทำให้เราเห็นธรรมนะผมก็มองมาเรื่อย อ๋อทุกข์นี่เอง ถึงมีหัวข้อเรื่องผมตั้งไว้วันหนึ่งนะ ทุกข์ถ้ามึงกำหนดรู้ทุกข์นั่นแหละมึงมีคุณสมบัติพิเศษนะมึงจะเห็นธรรมไปเรื่อยเลยมึงจะทิ้งทุกข์นะ เป็นที่มาของโอพิจารณาอีกไอ้พวกสวรรค์วันหนึ่งผมได้ญาณได้ฌานนะผมถามเฮ้ยสวรรค์วันหนึ่งมึงตายมึงถามจริงมึงอยากเกิดเป็นอะไร มันบอกมันอยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วผมถามทำไมมึงอยากเกิดเป็นมนุษย์อ่ะ แหมสวรรค์มันสบายมันไม่เคยเห็นทุกข์เลยมันเพลิน เนี่ยเขาเพลินกับกามสุข เพลินกับรูปเสียงกลิ่นรส แล้วมาทุกข์อีกทีตอนมันใกล้จะตายจากสวรรค์แล้วมันทุกข์แล้วแต่มันก็จิตมันก็เริ่มภาวนายังไงขอปรารถนาให้ มาอยู่ที่มนุษย์เพราะมันปฏิบัติธรรมได้มันมีทั้งสุขและทุกข์ นี่คือการปฏิบัติธรรมฉะนั้นไอ้เห็นทุกข์เห็นธรรมเนี่ยคือ คือต้องกำหนดรู้มันนะไม่ใช่หนีนะทุกวันนี้คนหนูแต่หนีแต่ทุกข์และสุดท้ายไม่ใช่ว่าทุกข์ที่หนีเนี่ย ไม่ใช่ทุกข์อริยสัจจะนะนะ เป็นทุกขเวทนาเนี่ยความลึกของมันอ่ะ